มีกันอยู่
เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้
ตามไม่ทัน
จบแล้วมั้ง
ใช่จบละ
น็อก
ข้างล่างชั้นล่าง โดนแบบนี้ไปหนึ่ง
อืม หาไม่เจอ
น็อก
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งขอทาง
ใช่ข้างล่างเหรอ
บนบน
อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
สวย
อะไรนี่แหละ
ลงไปแล้ว
บน นะ อือฮึ
ตัวหนึ่งอะ
นี่ไงน้ำแข็ง
ไม่รู้
นี่ พี่จะขึ้นไม่ได้อะ
ไม่ได้แตะเลยอะ อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
คิดไปละ ไม่เห็นว่ะ เหมือนเขาจะวิ่งเข้าวงนะเอามีคนน็อกวง
สอง แค่สองครั้ง บวกคำสั่ง
ประธานน่าจะน็อกวงนะ
<laughs> โอ้โห
เออตายวงละ
โอ้เอ้ยใครไม่รู้สองตัว ผมม่วง
นี่
บนหลังคา
ขึ้นนะ
เฮ้ยนั่นคนเดียวนะ
เออ
ตายละ
เฮ้ยหน้าผมสองตัวหน้าผมสองตัว
ตัวเข้า
เข้าลึกไปแล้ว
คนละตี้หรือเปล่าหรือตี้เดียวกัน
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เจอกันเจอกันไม่รู้
ผีน่ากลัว โดดไปละ กระแตกผีตัวโดด
เจ็บ เดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกแล้ว
เดี๋ยวดึงให้
ไอหมอแตะหมอแตะหมอแตะ
เอ้ยมันทุบ
มีคนชุบมีคนชุบ พอดีเลย กำลังมาละ
ก็ดีพวกกูก็กันพวกกูก็ได้คิวต่อ
โอ้ไม่เก็บของเลยนะ
อ้าว
เฮ้ยข้างหน้าเนี่ย เอามันหมอ ไอ้นนท์เพื่อนตายหมดแล้วมายัง
แล้วมาแล้ว จำแพทย์สองอันไม่ห่วง
นนนนนน
แม่งรอดว่ะ
มันผีต้องจำหนีเออ
ในบ้าน
ในบ้าน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
หยุดบ้าน
เอาไปข้างนอกปะ
เจ็ดสิบ ก็แตก
ข้างนอกเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า โดนแน่ เฮ้ยใครบินมาสามตัว ชิบหาย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
ขึ้นมา ก็แตกหนึ่ง เนี่ยกระโดดขึ้นไปข้างบนราคา
เจ็บอีกหนึ่ง
ราคาก็แตก
ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่ห้าสิบตัวหนึ่ง จะน็อกใส่ บนบ้าน กลับมา เจ็บเจ็บ
ก็แตกเนาะ
มีคนหนึ่ง
แม่งมีแต่ที่ไอ้บังว่ะ
ผีไปไหนแล้ววะ โดดไปละ
ข้างใน
โดดไปนู่นละในในรู มีชุบทองนะหมอ
โปรเจกต์ใครวะ
หมอมาเอาชุบทองก่อน
แดงกระแดง กระแดงนี้
หมอมาเอาชุบทองได้ปะ
ไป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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่นี่ตรงนี้
สองตัวห้าผม
เออสิไปละ
บัวราคา
กอแดงกอแดง สองตัว
อืมกระแตกหนึ่งอุ้ย
ไม่เป็นคนเดียว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่ที่ไปที่ไปตาม
เจ็บเจ็บ
ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงลงเลยไหม
อยู่ข้างล่าง
ไม่ได้ลงไม่ได้
อยู่ข้าง อยู่ล่างแต่ผมได้
จะน็อกจะน็อกลงมาแล้วไป
สู้
อยู่แชมเปี้ยนวะ
<laughs>
เพื่อนไปถึงตึกละมันชุบละ
หาปืนแต่ปืนหมด
ไอ้ผีไอ้ผีตัวเดิม ไป
เจ็บเจ็บ
เพื่อนมันลงมาปะ
กำลัง
เฮ้ย
อีกที่หนึ่งนะระวัง
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ขอแต่ด้วย
ขอนะ
มึงเลย
ชุบอีกแล้วเหรอ
เออมึงชุบมาเลยมึงชุบมาให้กูได้คิว
อาร์คอาร์คอาร์ค เหลือห้าตี้น่าจะเย็นข้างบน
ตรงกลางตรงกลาง
เดี๋ยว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 แป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้วิ่งทางนี้ไม่ได้มาทางนี้มาทางนี้
อ่าแป๊บ
ไปเอาตี้ชุบดีกว่ามั้งเรา ที่ชุบอยู่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย
แป๊บนึง
แต่เราไม่ได้อยู่ในวงว่ะตอนนี้
ขอ reset ก่อน ยิงยิงไปก่อน
มีแบตหกอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
หน้าข้างหน้าวิ่งเต็มเลย
โอ้โหยิงเพื่อนมันเจอเฮ้ยหลังกล้องหลังกล้อง
โบเชคข้างหลัง
หลังกล้องหลังกล้อง
มีโบเชคคุณตี้หรือเปล่าน่ะ
ห้าสิบห้าสิบที่เดียวกัน ยิงแล้วหลังกำแพง กระโดดขึ้นข้างบน
ไม่ต้องตามเยอะนะ
ข้างบนเจ็บ
วางข้างบนยิงนะ
มันมี
นี่นี่ในบ้านห้าสิบ
มันมีอีกตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูน็อก เกือบน็อกเราต้องเข้าวงว่ะ
เอ้ยเขาโดดไปนู่นละเขาโดดไปตรงกลาง
เราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวง
ฮีชิวเอาไม่อยู่นะ
มีดรอปมา
เรากลับไปมุมเดิมได้เรากลับไปมุมเดิมได้
กระสุนหมดแล้ว
ไป
ไอ้สลิงมันไม่ดี
ไอ้เหี้ยนี่มีลูกหลง
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาลูกหลง
หน้าผมสองตัวว่ะ
นนท์เขามาฝั่งนี้แล้ว
เดี๋ยวไป โอ้โหโอ้โห้
โอ ย โอ้โหตัวเดียวเนี่ย
ข้างบนมันยิงฟรีอะดิ
อืมโคตรแรง
ดึงก่อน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 
ดึงไม่ได้ตายข้างบน ข้างบนยิงได้วะเฮียนนท์ต้องกดไว้เออ
ให้ให้ให้
กดไว้กดไว้ ต้องไปติดกำแพงต้องไปชี้กำแพง
แล้วก็ขยับไปยับไป
มามามาขยับมาขยับมา เฮ้ยฝั่งนี้ใครอะฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ข้างหลังข้างหลังมี
ไปเอากูเนี่ย เอาไป
ฝั่งข้างหลังมา
โอ้ย
ไอ้นนท์เอาที่นี้ก่อนข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โหเจองู
น็อกหนึ่ง
เรียบร้อย
เฮ้ยข้างบนอย่าพึ่งดิกูยิงข้างล่างอยู่
ผลเลยนะ
กี่คนอะนนท์
เต็มที่
ฮะข้างล่างสอง
สอง
สองตัว สองสอง
อ่า
สัตว์เอ้ยแม่ง
เราขยับไปอยู่ชั้นนี้ไหม
เก้าดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวตาย ไม่น่า
อยู่
กระสุนมันจะหมดเนี่ยไม่ใช่หรอก
มันน่าจะสโคปสาม
อ๋อ ผมขยับมาอยู่ข้างในละ
ดูดิ <laughs> เดี๋ยวก็ลงมา
ผมยิงช่วยไม่ได้นะผมมาอยู่ใต้บ้านมาละ
ใต้บ้าน
กำลังจะหาทางเข้าอยู่
ใต้บ้านมีหนึ่งตัวไอ้ยมีหนึ่ง
ไม่มีซิปด้วยแต่ผมตั้ง อีแบ็กล็อก
ใต้ใต้สะพานเนี่ยมี ล่างแต่ว่านั่งอยู่ น่าจะอยู่แกง
ข้างล่างกี่คน
น่าจะสอง
โอ้โหดี
ข้างบนมีกี่คนสามคนครบเลยใช่
ข้างบนสาม
ต้องเอาข้างล่างให้ตายกัน เดี๋ยวข้างล่างโดนวงก่อน
ลอง
อุ้ย โอ้ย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 
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
โดดไปแล้วโดดไปหนึ่ง
มันออกไปแล้ว
เอาไปยิงกันเองอะ
เรามันดับ
ผมล็อกข้างบนอยู่ ก็จะแตกข้างบน
ไม่มีของปั๊มอะ
ดับแล้วดับแล้วออกไปแล้วไปแล้ว หมดที่หนึ่ง เจ็บหนึ่ง โดนโดน
ระเบิดสูตรระเบิดสูตรขึ้นฟ้า สักร้อย เออ เต็ม
ไกลเกินไอ้เหี้ย
ไกลไป
ยาหมดแล้ววะ
ขึ้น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 ไปกันอยู่แล้วรอ
โอ้โหพี่
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้อะไร
<laughs>
เนี่ยโหพี่นันเก็บหมดเลยดูดิเจ็ดตัวได้เหรอ
ใช่ใช่ชื่อเดิม ปะเทาตรงนี้คนเดียว ไปนู่นละปะเทาคนเดียวเห็นปะโซซิก
ไม่มีของอะดิ อะไรอะไรกันนักกันหนาวะ
จะน็อกจะน็อกหนึ่งจะน็อกหนึ่ง
ทำมา ปืนมีแค่ปืนพก
สามคนเลยวันหน้าผม
มีแค่พกกับโมแซม
เป็นผมปั๊มอยู่นะ ที่ใหม่เคาะใช่ โอ้ยผมโดนที่ใหม่ยิง โดนที่ใหม่วะผมโดนที่ใหม่
อ๋อคือ อ๋อคือเพื่อนพามาลงของไม่มีเลยอ่ะ
อ้าวเพื่อนน็อก
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปครับ มันลงกะไม่ให้ของเราฟาร์มเลยอ่ะ
เฮ้ย เกิน เกิน เกินไอ้เหี้ย เกือบตาย
ไอ
เฮ้ย ใครอะ
ไอแฮมมอนแลบมีคนนะ
มีวิ่งออกไปแล้วข้างหน้าสามคนเมื่อกี้
อืมปล่อยไป เอาของเราก่อนจะบวกเลยเหรอ
เลยหมดเลย สอง
ผมช้านะ หน้าผม หน้าผมตรงถนนนะ
ตรงนี้มี
ตรงถนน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 
เฮ้ยทำไมเพื่อนตายไวจังอะ ผมชุบเพื่อนนะ มีคนหนึ่งกำลังอันนี้ไปกำลังวอยไป เอ้าไอ้เหี้ยผมวอยไปหา
เออไม่เป็นไรไปไปยิงมัน
มาชุบเพื่อนอยู่เมื่อกี้ วอยกลับละ ชุบแล้วปะ
เฮ้ยมันมีอีกตี
เคเบิลเหรอ อีกตีนะอีกตีนะ ไกล เอาตีแรกให้จบก่อนนะซิมาฝั่งนี้ จะน็อกหนึ่ง
ครับ เพื่อนไม่พร้อม
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งแล้วน็อกหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งเจ็บโดนไปสี่สิบ
แล้วผมไม่พร้อม เพื่อนโดนแล้ว
อ้าวเพื่อนโดนอ้าวผมลงมาผมก็ตายดิจังหวะนี้ ยี่แล้วมีปืนเดียวด้วย
น่าจะช่วยได้อยู่ ทันไหมวะ
ก็จะแตกคนหนึ่งก่อฟ้า
อ่าไอตัวตี้ตี้วอลคิลี่ที่ผมไล่อะ
ผมไปเก็บของตัวเองกัน
ได้ได้อ๋อเจอแล้ว
เอ๊ะทำไมลงมาหมวกทองเหมือนเดิมวะ
เฮ้ย
ไม่สุดจัง เจ็ดสควอตนะเอ้ย ใช่ไม่ใช่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแปลว่ามีตีเศษคนหนึ่ง หลังมาจริงด้วยว่าแล้วเห็นอะไร
รับหน่อย
ห้าสิบ เจ็บหนึ่งบัตร ก็แตกหนึ่ง ไปนู้น น็อกหนึ่งใช่ น็อกสอง
ไปได้แต่เลย
มีชุบทองนะตรงผม มาชุบทองครับผม
แต่ผมจะน้อยเอาดานีอ่ะ
มามาชุดพองอ่ะ
โอเค
ก็แตกหมดก็แตกทุกตัวเลยสามตัวครบ จะตายหมดจะตายหมด
อ่ะน้องหนึ่ง
น็อกน็อก หมดหมดหมด <laughs> เห็นการลั่นอีวาของผมเมื่อกี้ไหม เยี่ยคนนรกอะไอ้สัส
ช็อต ช็อตโคตรเดือด
ไม่มีระเบิดเลยวะเฮ้ยใครชุบวะน่ะ มันกล้าชุบทั้งที่เราอยู่อย่างงี้
เออมึงกล้าชุบกูก็กล้าไป
โอ้ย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 โอ้โหเฮียแรง แรงนะแรงนะ ชุบสองคนเหรอ ชุบคนเดียวลงมาคนเดียว ผมก็ตุกเฮียเลยวะ
เข้าวงเหอะ ไม่ได้เก็บแบตมาเลยเหรอ
มันหนีมันหนีมันหนีผมมีอยู่ผมมีอยู่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเก็บให้เดี๋ยวกลับเก็บเก็บได้
มันดักหน้าวงเราอะ เราเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็ได้อ่า
ได้ได้เข้าได้ ไม่มีปัญหา เราต้องวิ่งไปปิดขวาก่อนนะไม่งั้นเราเข้าไม่ได้อะ
มามา
ขวาบนนะ
นี่นี่ ซ้ายก็มี ติดไปละ
เกาะฟ้า ขอเดียวเกาะฟ้านะ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
แต่แก๊ปไม่ทันหรือว่าแก๊ปไม่ติดไม่รู้เมื่อกี้ ลกมา
ทำไมชื่อฮัตกี้คุ้นๆวะ
เฮ้ยมีคน มาแดงมาแดงมาแดง
เอาเลย
ก็แตกหนึ่งจะน็อกเก้าสิบห้าอีกตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่ง ไล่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  สวย
ไม่ไม่ไม่เหลือตัวหนึ่งเอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วโอเค อ๋อมันแอบเมื่อกี้มองไม่เห็น
เฮ้ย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 มันมาแล้ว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 
โอเค ห้าสิบตัวหนึ่ง ผมปั๊มนะ
โอ้ยเหี้ยโดนสโล
ตัวระเบิด
เขียนแล้วกัน
เจ็บสองก็แตกหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยแหลก
หมดหมดหมด
เออ
<laughs> มันไม่ไหวแล้วไงอีบาผมมาไอ้เหี้ยสองคน
ดูดปรืดปรืด
กูเจอตัวล้านแล้ว